สวัสดีครับ ผมอ้นนะครับ จาก iphonedroid dot net ครับ วันนี้นะครับจะมารีวิว smartwatch Amazfit GTS 2 mini เครื่องนี้นะครับ หรือที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ครับ ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ออกกำลังกายนะครับ แบบจัดเต็มครับ และยังมีดีไซน์นะครับที่บางเบาอีกด้วยครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับ สูงสุดถึง สิบสี่ วันเลยครับ ฟีเจอร์ทั้งหมดนี้จะเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูในรีวิวนี้กันเลยครับ รุ่นนี้ครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หนึ่งจุดห้าห้า นิ้วครับ ซึ่งมีหน้าจอขนาดใหญ่เลยครับ เป็นแบบ AMOLED ครับ ตัวเรือนเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ มีความบางเบาแล้วก็แข็งแรงมากๆด้วยครับ แบตเตอรี่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง สิบสี่ วันเลยครับ สามารถติดตามกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้นะครับ ว่าจะเป็นการนอนครับ การเดิน การวิ่ง การวัดอัตราการเต้นหัวใจ การวัดออกซิเจนในเลือด การวัดความเครียดนะครับ และอื่นๆอีกเพียบเลยครับ มี GPS ในตัวนะครับ แล้วก็มีโหมดออกกำลังกายนะครับ มากกว่า เจ็ดสิบ รูปแบบเลยครับ และก็ยังรองรับมาตรฐานกันน้ำที่ ห้า เอ ที เอ็ม ด้วยครับ และนี่นะครับก็คือ Amazfit GTS 2 mini ครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยครับ คู่มือการใช้งานที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ จะเป็นแบบแม่เหล็กดูดติดนะครับ และนี่นะครับก็คือตัวเรือน amazfit GTS 2 mini ครับ มาดูกันที่ดีไซน์ของตัวเรือน gts 2 mini กันก่อนนะครับ หน้าจอครับมีขนาด หนึ่งจุดห้าห้า นิ้วนะครับ เป็นแบบสัมผัสครับ ดีไซน์นะครับจะเป็นแบบเหลี่ยมครับ ความบางของตัวเรือนนะครับมีขนาด แปดจุดเก้าห้า มิลลิเมตรครับ ถือว่าบางมากๆเลยครับ ที่ตัวเรือนจะมีปุ่มอยู่ปุ่มเดียวนะครับ ก็คือปุ่มนี้ครับ เอาไว้สำหรับเปิดหน้าจอนะครับ หรือเป็นปุ่มย้อนกลับนะครับ แล้วก็ปิดเปิดเครื่องด้วยครับ ที่ด้านหลังจะเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีขั้วชาร์จแบตเตอรี่ครับ เป็นแบบแม่เหล็กดูดติดครับ ตัวสายจะเป็นซิลิโคนนะครับ แล้วก็สามารถถอดเปลี่ยนเองได้ครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถถอดสายได้ครับ การใช้งานจะใช้คู่กับแอปที่ชื่อ Zapp นะครับ ZAPP ครับ โดยสามารถโหลดได้ทั้งบน iOS และ Android เลยครับ การเชื่อมต่อนะครับ สามารถทำได้ง่ายครับ เข้าไปที่แอปนะครับ จากนั้นเลือกเพิ่มครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่ต้องการจะเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นเลือกไปที่นาฬิกาครับ สามารถเชื่อมต่อด้วย คิว อาร์ Code ทำได้ง่ายเลยครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ที่แอปก็จะมีข้อมูลต่างๆของเราขึ้นมาครับ โดยเราสามารถดูสถิติรายวันนะครับ หรือว่าข้อมูลเชิงลึกต่างๆของเราได้เลยครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนหน้าปัดได้ด้วยครับ มีให้เลือกมากกว่า แปดสิบ แบบเลยนะครับ โดยการเข้าไปที่ร้านค้านะครับ จากนั้นเลือกหน้าปัดที่ต้องการได้เลยครับ แต่ละหน้าปัดนะครับก็จะมีข้อมูลการแสดงผลที่แตกต่างกันออกไปครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานได้เลยครับ ว่าต้องการใช้งานแบบไหนก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยครับ มาดูที่ฟีเจอร์กันต่อเลยครับ สามารถติดตามกิจกรรมประจำวันได้นะครับ ว่าจะเป็นก้าวเดิน ระยะทาง แคลอรี่ การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ การนอนหลับ การออกกำลังกายต่างๆ การวัดออกซิเจนในเลือด การวัดความเครียด รวมไปถึงการติดตามรอบประจำเดือนของผู้หญิงนะครับ ก็สามารถทำได้ครับ โหมดออกกำลังกายนะครับ มีมากกว่า เจ็ดสิบ รูปแบบครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ การออกกำลังกายครับ มีการวิ่งกลางแจ้ง ลู่วิ่งไฟฟ้า การปั่นจักรยานในร่ม การเดิน การว่ายน้ำในสระ การกระโดดเชือกนะครับ โยคะครับ รวมแล้วมากกว่า เจ็ดสิบ แบบเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปออกกำลังกายนะครับ ด้วยการกระโดดเชือกครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เราจะโดดไปเรื่อยๆนะครับ และนี่นะครับก็คือสถิติทั้งหมดที่เรากระโดดไปเมื่อกี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องนับเองนะครับ เพราะมีตัวช่วยครับ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกที่ลู่วิ่งไฟฟ้าครับ เราไปวิ่งกันเลยครับ การวัดค่าออกซิเจนในเลือดนะครับก็ทำได้ง่ายเลยครับเข้าไปที่เมนูนี้นะครับเลือกไปที่ เอส พี โอ ทู ครับจากนั้นให้เลือกตรวจวัดครับจากนั้นให้อยู่นิ่งๆครับและค่าออกซิเจนในเลือดนะครับก็อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติครับการตรวจสอบความเครียดนะครับก็เข้าไปดูได้ที่เมนูนี้เลยครับกดที่ตรวจวัดนะครับแล้วก็อยู่นิ่งๆครับค่าความเครียดในตอนนี้นะครับก็อยู่ในระดับปานกลางครับการนอนหลับนะครับเมื่อเราใส่นอนครับก็จะมีการจับให้อัตโนมัติเลยนะครับว่าเรานอนไปตอนไหนครับซึ่งสามารถดูได้ทั้งบนตัวนาฬิกาแล้วก็บนแอปครับนอกจากนี้แล้วนะครับเขายังมีระบบประเมินสุขภาพหรือว่า พี เอ ไอ ด้วยนะครับ Personal Activity Intelligence เป็นระบบประเมินสุขภาพที่ใช้อัลกอริทึมในการแปลงข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจระยะที่ทำกิจกรรมและข้อมูลสุขภาพอื่นๆครับเพื่อแปลงเป็นคะแนนนะครับและประเมินสุขภาพนะครับที่เหมาะสมกับแต่ละคนนั่นเองครับนอกจากนี้แล้วนะครับยังรองรับการแจ้งเตือนด้วยครับทั้งสายโทรเข้าข้อความหรือแอปโซเชียลต่างๆนะครับก็สามารถแจ้งเตือนได้ครับนอกจากนี้แล้วนะครับยังสามารถดูสภาพอากาศได้ด้วยครับ Alexa มีนาฬิกาจับเวลามีเข็มทิศนะครับรีโมทกล้องถ่ายรูปรวมไปถึงสามารถค้นหาโทรศัพท์ได้อีกด้วยครับมาสู่ความคุ้มค่าของ Amazfit GTS 2 mini กันหน่อยนะครับต้องบอกว่าด้วยราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับมีความคุ้มค่ามากๆเลยครับนอกจากดีไซน์จะสวยแล้วนะครับหน้าจอครับก็มีความคมชัดด้วยครับถึงแม้ว่าจะใช้งานที่กลางแจ้งครับและฟีเจอร์ด้านสุขภาพนะครับก็ให้มาแบบจัดเต็มเลยครับสามารถใส่เพื่อติดตามการทำกิจกรรมได้ตลอดทั้งวันเลยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์รายละเอียดของรุ่นนี้นะครับไว้ที่ใต้คลิปครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ครับก่อนจากกันไปวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับเอาไว้โอกาสหน้ามีคลิปมาฝากจะได้ไม่พลาดกันครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ